เสาร์สเปเชียล
เอาละครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ใกล้จะได้เวลาแล้วนะฮะสำหรับ special show ครับแหมหนุ่มซีดีครับพร้อมกับแดนเซอร์
ครับ
ยืนเตรียมพร้อมรออยู่ด้านข้างของเราแล้ว เรียกว่ายืนรอจนเส้นเลือดขอดจะขึ้นกันแล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นผมโตโต้และพี่แมนครับ ขอชวนคุณผู้ชมนะฮะไปชมพร้อมกันเลยดีกว่ากับ special show I Miss You จากซีดีกันต์ธีร์
ไป
Special Show.
Yeah, yeah, yeah. I miss you, I miss you, I miss you. Oh ตั้งแต่ลืมตามาตื่นขึ้นมาฉันก็คิดถึงเธอพอตอนที่สายจะกินอะไรยังมองเป็นหน้าเธอ ถึงตอนบ่ายฉันง่วงจะตาย ก็ยังคงคิดถึงเธอ จะอ่านหนังสือจะอ่านตำราก็เห็นแต่หน้าเธอจะโทรศัพท์ไปหาใครก็กดแต่เบอร์เธอ ให้คุยตอนนี้ก็คงไม่ดี ไม่อยากจะรบกวนเธอ ด้วยความคิดถึง อาจทำให้ฉันพาไป ไม่ว่าจะใครคนไหน ก็เห็นเป็นหน้าเธอ I miss you I miss you I miss you อยากบอกว่าคิดถึงเธอทุกเวลา I miss you I miss you I miss you ตั้งแต่วันนั้นที่เราได้สบตา I miss you I miss you และฉันจะคิดถึงเธอเรื่อยๆไป I miss you I miss you I miss you จนกว่าฉันและเธอนั้นจะได้พบกันอีกครั้ง I miss you I miss you I miss you Oh, oh, I miss you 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 จะปล่อยเอาไว้ให้เป็นอย่างนี้มันคงไม่ดีแน่ มันนอนอาการทุกวินาทีหัวใจฉันคงแย่ ต้องคอยกดไลค์โพสต์ใต้รูปเธอ แค่อยากให้รู้ แต่ก่อนไม่เคยมีใครเอาไว้ฉันคิดถึงกัน แต่ตอนนี้ฉันมีเธอเอาไว้คิดถึงทุกวัน แล้วเธอละเป็นเหมือนฉันบ้างไหม ก็แค่อยากจะรู้ ด้วยความคิดถึง อาจทำให้ฉันเพ้อไป ไม่ว่าจะใครคนไหน ก็เห็นเป็นหน้าเธอ I miss you I miss you I miss you อยากบอกว่าคิดถึงเธอทุกเวลา ตั้งแต่วันนั้นที่เราได้สบตา I miss you และฉันจะคิดถึงเธอเรื่อยๆไป Yeah อ่ะฮะอ่ะฮะอ่ะฮะ I miss you ก็คิดถึงเธอจริงๆนะ ก็อยากจะถามเธอว่าคิดถึงกันบ้างไหม crush หัวใจมันโวยวายทุกครั้งที่เราไม่พบหน้า มัน crazy มันโคตรจะบ้าผมอยากจะพูดตรงๆออกไปว่าอ่ะว่าว่า I miss you girl อยากบอกว่าคิดถึงเธอทุกเวลา ตั้งแต่วันนั้นที่เราได้สบตา และฉันจะคิดถึงเธอเรื่อยๆไป จนกว่าฉันและเธอนั้นจะได้พบกันอีกครั้ง I miss you ก็คิดถึงเธอจริงๆนะก็อยากจะถามเธอว่าคิดถึงกันบ้างไหม crush หัวใจมันโวยวายทุกครั้งที่เราไม่พบหน้ามัน crazy มันโคตรจะบ้าผู้อยากจะพูดตรงๆออกไปว่าอ่ะว่าว่า I miss you girl.
ขอบคุณครับ
อ่า I miss you
เจ๋งเลยทีเดียวครับ
เย้
นะฮะซิงเกิลล่าสุด
นะนอกเหนือจาก ท่อนฮุกนะที่เป็นท่อนจำแล้วท่อนแรปหลายคนก็ชื่นชอบกันด้วย
ครับ
ขอบคุณครับ
อ่า
นะแฟนคงแฟนคลับร้องตามกันได้เลยทีเดียวครับ
สุดยอดมากจริง
เออสุดยอดไหมอ่าแค่นี้เหรอ
เอาล่ะ
เออ
ครับแค่นี้แหละครับผม
แค่นี้แหละ
ครับ
<laughs> นึกว่าเสียงจะดังกว่านี้
ใช่แล้ว อ่ะก็นี้พูดคุยกันมาอะไรเรียบร้อยแล้วโชว์
ครับ
ครับ
เรียบร้อยแล้วอยากให้ซีดีเนี่ยนะฝากผลงานผลงานกันหน่อยใครที่ชื่นชอบครับ
ได้ครับผมก็ฝากซิงเกิลแรกในชีวิตของผมด้วยนะครับ
ครับ
ผมชื่อเพลงว่า I Miss You นะครับ ก็ตั้งใจทำมากเลยแล้วก็ทำเต็มที่มากๆเลยก็ฝากทุกคนดาวน์โหลดด้วยนะครับ ผมดอกจันหนึ่งสองสามห้าศูนย์ศูนย์เก้าแล้วกดโทรออกนะครับ แล้วก็ เค เค Box แล้วก็ iTunes Store ก็สามารถดาวน์โหลดได้ครับผม
อ่า ครับ
ใช่แล้วครับ
นี่ฝากไอจีไหม
แล้วก็ฝากฝากฝากผลงานละครด้วยละกันต้นปีหน้าจะได้เห็นกันแน่นอนนะครับผมสำหรับจัดรักนะครับผมทางช่องวันนะครับ
อ่า ครับ
แล้วก็ฝาก ไอ จี ใช่ไหมครับผมไอ
ครับ
จี ผมก็ ซี ดี จี ยู เอ็น ที ดับเบิลยู อี ที เอส สิบ นะครับผมซีดี
ครับ
กัน ที ที เอฟ สิบ ครับผม ขอบคุณ
ใช่แล้ว
นะฮะอ่านะ
ครับ
นะแล้วก็ในนั้นจะติดตามความเคลื่อนไหวว่าจะไปโชว์ที่ไหนไปเชี่ยร์ได้
ใช
ครับ
ที่ไหนอะไรงี้ก็อยู่ในนี้ทั้งหมด
ใช่ครับผม ใช่ครับผม
นะฮะรวมทั้งมิวสิกวิดีโอเพลง
อ่า
I Miss You
ครับผมมิวสิกวิดีโอของผมนะครับวันออกออกอากาศ
วันที่อะไหรนะวันที่อะไร
เอ้ย ออกออนแอร์
แปดแปดป่ะ
ครับ
วันแรก
ถูกแล้วล่ะครับผม
วัน
เออถูกต้องแล้ว
วันที่แปด มกราคมนี้นะครับผมก็ฝากติดตามเรื่องกันแบบว่าเต็มที่มาก
เอ อ
รับรองว่าชิคดาวฟ้าฟิวจักริวติ้งหน่องเปียวฟ้าวฟันฝุ่นฝุ่นเปียวงอกกระเทาะหน้าแว่นไปเรืออกอ่านไปเลยทีเดียวเชียว
เออ อ่า
นะครับผม
พอเหอะ
ใส่คำยาก
อ่านี่จะกินข้าวเหมือนโตโต้ว่า
โอเคครับผม
หนักเลยทีเดียวอ่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณนะฮะหนุ่มซีดีมากๆที่เข้ามาพูดคุยกันแล้วก็โชว์ให้เราได้ชมกัน special มากๆ
ขอบคุณนะคร
ขอบคุณครับ
ขอบคุณคร
ขอับคุณ
ับขอบคุณ
บขอบคุณครั
ครับ ขอบคุณครับ
ครับ
บนี
นะส่วนตอนนี้เดี๋ยวเราเบรกสั้นๆครับนะเดี๋ยวไปปิดท้ายกันกับเสาร์สเปเชียลสักครู่เดียวครับ
่ ครับ สวัสดีครับขอบคุณสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เสาร์สเปเชียล